พี่จะเรียนกันจริงๆไหมหนูจะหางบประมาณมาให้ค่าซื้อวัสดุอุปกรณ์กับจ้างวิทยากรให้แกว่าอย่างนี้อ่าพวกหนูก็เลยรวมกลุ่มกันได้ยี่สิบคนเนี่ยค่ะ
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์ของน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหา เวลาเลิกงาน เสียงว่าวนั้น อยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้
ยังเหลือเยื่อใยโบราณว่าตัดไม้ ยังเหลือทน คนเคยรักตัดไม่หักแน่นอนเพราะไม่มีรักซ้อนหลอกหลอนใครใคร มาคอยสายทองมาร้องเป็นเพลงสาวเอ๋ยมารำกับพี่ ลบอย่างนี้พี่หวังเวสาวเอ๋ยอยากเป็นจะทำให้เพลง
การฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีและการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงคิด เรื่องราวพวกนี้ขึ้นมา
ที่เราคิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาก็เกิดจากพี่น้องประชาชนนะครับเป็นจุดแรกที่ประกายขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็มีการทำตามแผนนะครับทำตามแผนต่างๆที่เราคิดกันไว้ก็โดยการเราเอาเรื่องวัฒนธรรม ที่จะสร้างความสามัคคีนี้เป็นหลักนะครับโดยที่มีผู้ที่นะครับรับผิดชอบจากคณะทำงานก็มีชมรมผู้สูงอายุนะครับก็จะมี คุณหมอเลาะนะครับแล้วก็ยาปรุงศรีกลิ่นเทศนะครับถ้าเป็นป่าชาวบ้านก็คุณลุงเสมอโตมนิดนะครับท่านก็เป็นแกนนำท่านถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วนะ
การละเล่นพื้นบ้านเนี่ย มาเป็น มาเป็นที่ชวนให้ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบขึ้นไปเนี่ย มารวมตัวกันออกกำลังกาย โดยที่ใช้การละเล่นพื้นบ้านเพลงชาวบ้านนี่แหละ ได้ออกกำลังกายก็เนี่ยเราจะได้รับสนับ คนที่สนใจจะเป็นสามรุ่น มีอายุตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นไป แล้วก็ หกสิบลงมาสามสิบก็มีอย่างเงี้ยแสดงว่าตอนนี้ ทุก ทุกระดับอายุเนี่ย สนใจนะสนใจการละเล่นพื้นบ้านเรา
วัฒนธรรมก็ เราก็อยากยึดเข้าไว้ว่าอย่าให้เสียของเก่าไว้ทั้งพ่อแม่ที่เรา เล่นกันมาเราก็มาคิดว่าเราต้อง นำ นำพวกชาวบ้านเนี่ยเล่น ก็ ก็เล่นกันมาหลายปีหลายสิบปี
การเล่นแล้วทำให้สามารถ
เอามาก็ ให้สามัคคี คนมารวมกันมากขึ้นมากขึ้นเราก็เป็นสามัคคี ทางอุทยานมีงานก็ เขาก็เชิญไป
เมื่อเปรียบเทียบกับ อดีตกับปัจจุบันนี้การการฟื้นฟูวัฒนธรรมความสามัคคีนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
โอม รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงขยายคนเรื่อย คนรุ่นต่อรุ่นต่อมาก็มาแต่ก่อนเราก็เล่นกันแค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวต่อมาเดี๋ยวนี้ก็มา อายุห้าสิบหกสิบก็เข้ามาเล่นเด็กๆกว่านั้นก็เข้ามาเล่นรู้สึกว่าต่อมาจนก็ถึงออกกำลังกายกันเดี๋ยวนี้ก็
มันมันไม่ได้มองว่าเป็นการสืบทอดทางวัฒนธรรมอย่างเดียวแล้ว
อืม ไม่ใช่อย่างเดียว
มันมองไปถึงว่าเล่นวัฒนฟื้นฟูวัฒนธรรมมาก็เพื่อที่ว่ามาดูแลสุขภาพด้วย
เราเรียนสุขภาพด้วย
มันเป็นกล
อืม
ยุทธ์ในการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เราก็มาดูแลสุขภาพผู้สูงอายุกัน
โดยเอาวัฒนธรรมมันเป็นเครื่องมือในการ
เอาวัฒนธรรมนั้นเป็นเครื่องมือเล่นจูงใจมา
ดูแล อ่า
มาเดี๋ยวนี้ประชาชนก็ร่วมมือ
มันถูกยกระดับ
เออยกระดับขึ้นมา
ความเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาเป็น
เออ
ในการดูแลสุขภาพได้
ใช่ ก็ รู้สึกว่าร่วมมือร่วมใจกันดีมาจากที่เราเป็นหมอมาก็มีข้อมูลมา
มัน ดูแลสุขภาพด้านไหนบ้างครับ
ก็ดูแลหนึ่งอาหารการกิน สอง การเคลื่อนไหวของร่างกายออกกำลังกายเช่นไม้พลองอย่างเงี้ย
ครับ
เดิน สุขภาพ
ตำง่าย
เราจะทำกัน เดี๋ยวนี้ทำกันสามอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
ให้สะอาดแล้วเราก็
อืม
ถอดออกมาแล้วก็
ตอนนี้ในด้านจิตใจให้มีความรื่นเริงร้องเพลงอะไรกันเป็นธรรมดา
กดกดลงไป กดสักสองสามครั้งเนี่ย
เอาเพลงชาวบ้านมาร้องกัน
มันจะเต็มอย่างเงี้ย กดกี่ทีก็ได้เสร็จแล้วเราก็มาสวมกัน
ก็รู้สึกว่ามีความเพลิดเพลิน
นี่ก็ได้ ถ้าไม่งั้นก็ปั้นเป็นลูกบอล
มาเฝ้าเรือนอย่างแมวลาย ว้าย ต่อไปพวกเรานะครับจะมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไปนะครับ เอาเชิญนะครับพี่น้องครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ ในแต่ละ
เราอยากให้ตำบลศรีเทพของเราเป็นตำบลแห่งการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้หมู่บ้านอื่นตำบลอื่นนะครับได้มาเรียนรู้ร่วมกับเราเพื่อที่จะไปพัฒนาตำบลและหมู่บ้านอื่นอีกต่อไปนะครับการที่เราจะทำตำบลแห่งการเรียนรู้ได้นะครับเราเราก็มาปรึกษาหารือกันแล้วนะครับก็ลงความเห็นกันว่านะครับความต้องการของประชาชนก็คืออยากจะสร้างศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนทางวัฒนธรรมนะครับตำบลศรีเทพเพื่อที่จะให้นะครับ ชาวตำบลอื่นหมู่บ้านอื่นนะครับได้มาดูได้มาศึกษานะครับแล้วก็ได้มาเรียนรู้ร่วมกับเรานะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาหมู่บ้านและตำบลอื่นต่อไปเราจึงมีโครงการสร้างศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นนะครับคือ มีโครงการจัดทำผ้าป่านะครับเพื่อรวบรวมของใช้หรือวัสดุอุปกรณ์โบราณต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับอย่างเช่นพวกโอ่งไหคาดไถต่างๆนะครับหรือจะเป็นเกวียนเป็นอะไรต่างๆนะครับถ้ามีบริจาคนะครับ และเรายังมีการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านนะครับซึ่งเราจัดในช่วงของสงกรานต์นะครับของทุกปีเราเริ่มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเรื่อยมานะครับ ซึ่งการประเพณีพื้นบ้านนี้นะครับจะเป็นตัวที่เชื่อมโยงนะครับให้ชุมชนนะครับเกิดความสามัคคีในตำบลนะครับอย่างต่อเนื่องกลายเป็นวิถีชีวิตที่ต้องทำต่อๆกันมานะครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมตำบลศรีเทพและขอเชิญชวนร่วมบริจาคปัจจัยหรือวัสดุอุปกรณ์ของเก่าเช่นเขาควายไถคราดซุ่มถ้วยชามตะกร้ารูปปั้นองค์ไหเป็นต้นรวมทั้งทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชุมชนทอดณวัดอุทุมพรวนาวาสหมู่ที่สองตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันจันทร์ที่สิบสองเมษายนสองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ตรงกับแรม สิบสาม ค่ำเดือน ห้า ตามโครงการส่งเสริมตำบลสุขภาวะแบบบูรณาการในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เริ่มงานตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ในงานมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน เช่น การเล่นนางสุ่ม นางควาย รำวงชาวบ้าน ร้องเพลงโบราณเป็นต้น ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานและแต่งกายโบราณหรือย้อนยุคตลอดทั้งวัน อาหารฟรีตลอดงาน พระครูประหลัดสุขเกษมสุขเขโม เจ้าคณะตำบลศรีเทพหนองย่างทองเขตหนึ่งประธานฝ่ายสงฆ์นายปฐมงามเลิศ ประธานโครงการสร้างเสริมตำบลสุขภาวะแบบบูรณาการตำบลศรีเทพ กำนันจารึกตะกรุดแก้วประธานดำเนินงาน นายเลาะนางปรุงศรีกลิ่นเทศ และนายเสมอโตมนิตชมรมผู้สูงอายุ สนับสนุนโดยคณะกรรมการโครงการส่งเสริมตำบลสุขภาวะตำบลศรีเทพ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส
ครับเป็นโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดงานขอขอบคุณครับ
สมควรที่จะเป็นตำบลตัวอย่างทางด้านวัฒนธรรม เพื่อให้เขาทราบนะครับ เขาจะได้ บอกกล่าวพูดต่อ หากการดำเนินการตรงนี้นะครับ มีความต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะเป็น จุดยืนของอำเภอศรีเทพ สอดคล้องกับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ สอดคล้องกับงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะผู้ร่วมงานพ่อแก่แม่เฒ่าทั้งหลายนะครับ ช่วย กันดำรงวัฒนธรรมตรงนี้ไว้นะครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม ท้องถิ่นของบ้านนาตะกุดนะครับผมขอใช้คำว่าบ้านนาตะกุดก่อนถ้าภาพรวมก็คือของตำบลศรีเทพ ถ้าจะให้พูดว่าระหว่างวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวงการศึกษาหรือกับโรงเรียนกับเด็กนักเรียนเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรหรือว่า มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตามความจริงแล้ววัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของเด็กรุ่นหลัง แต่ทีนี้ทำไมถึงเข้าไปในโรงเรียนไม่ได้หรือเข้าไปได้เป็นบางส่วนเพราะอะไรเพราะว่า จะพูดถึงตัวเด็กนั้นก็อาจจะไม่ใช่นะครับเด็กนั้น เราจะให้บริการเขาก็คือ บุคลากรบุคลากรก็คือคุณครูนะครับโดยเฉพาะผมเป็นคุณครูเนี่ยผมก็พยายามตัวเองเนี่ยพยายามที่ จะนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้าไปสู่เด็กสู่โรงเรียน หลายต่อหลายครั้งนะเด็กก็เขาพร้อมที่จะรับอยู่แล้วแต่ว่า โรงเรียนอื่นๆในตำบลเราหรือในชุมชนบ้านนาตะกุดของเราเนี่ย เรามีบุคลากรที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมน้อย นะครับมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมน้อยแต่ถ้า จะเอาวัฒนธรรมเข้าไปนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องครูมีความรู้มากหรือน้อยเพราะว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ วัฒนธรรมหรือพวกสสสวัฒนธรรมท้องถิ่น ของเราที่จัดพระป่าเพื่อวัฒนธรรมของตำบลศรีเทพเนี่ยก็มีปู่ย่าตายายของเรานี่มาอย่างมากมายนะครับได้มามาให้ความรู้มาเผยแพร่มานำทางมานำประสบการณ์ในเรื่องของ การละเล่นพื้นเมืองต่างๆวัฒนธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณเนี่ยมาถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้รู้
ในเรื่องการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะคะที่เขาได้นำมาใช้คือเรื่องการรำไม้พลองของป้าบุญมีนะคะเป็นชมรมแล้วเขาก็ได้แทรกเอาเข้าเกี่ยวกับ บทเพลงของเพลงไทยเดิมของชาวบ้านเข้ามาร่วม ชาวบ้านที่เข้ามาร่วมเนี่ยเมื่อได้ออกกำลังกายแล้วมีการได้มารวมกลุ่มกันเนี่ยทำให้สุขภาพมี ได้การพูดคุยนะคะทำให้ได้ผ่อนคลายในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่วิตกกังวลในด้านเรื่องโรคภัยทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพิ่มขึ้น
ส่วนของกศนนะคะเราก็เข้ามา หนุนเสริมชาวบ้านนะคะโดยการที่นำเยาวชนนะคะเข้ามาร่วมร่วมในงานสืบสานวัฒนธรรมนะคะก็คือพยายามจะให้นักเรียนนักศึกษานะคะเยาวชนในตำบลศรีเทพนี้นะคะคือพยายามเข้ามามีส่วนร่วมกับชาวบ้านผู้สูงอายุนะคะการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมนะคะถ้าตรงนี้สูญหายไปนะคะก็คือไม่มีใคร สืบสานต่อนะคะเราก็เลยนำเด็กและเยาวชนนะคะเข้ามาร่วมในบทบาทหน้าที่นะคะ